I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come.
มาเรียนกันต่อหน้า 73 เลยนะครับ หนังสือ Smile 5 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษที่เป็นหนังสือเรียนนะครับผม ของนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศนะครับ มาเล่นเกมกันนะครับ ชื่อเกมว่า Put the right things in the correct bin นะครับ ก็คือนำสิ่งที่ถูกต้องลงไปใส่ในถังขยะนั้นๆนะครับ หรือนำสิ่งต่างๆ ไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนะครับนะคุณครูแปลว่าอย่างนั้น กฎกติกาก็คือว่า you need a marker นะครับ นักเรียนต้องมีหมากในการเดินเกมนะครับผม and a dice แล้วก็มีลูกเต๋านะครับ เพื่อที่จะโยนว่าขึ้นหน้าอะไรนะครับ ถ้าขึ้นหน้า 6 ก็เดินไป 6 ช่องนะครับ กติกาข้อที่ 2 ก็คือวิธีเล่นนะครับนะให้โยนลูกเต๋า ข้อที่ 3 ก็คือนะครับ เดินหมากไปตามที่ลูกเต๋าขึ้นนะครับ ลูกเต๋าขึ้น 6 ก็เดินหมากไป 6 ช่องนะครับนะ and make sentence ไปหยุดอยู่ช่องไหนก็ให้แต่งประโยคในช่องนั้น Go back one space if you can't make a sentence นะครับ ให้เดินย้อนหลังกลับนะครับ 1 ช่อง If ถ้าหากว่านะครับ you can't คุณไม่สามารถ make a sentence ไม่สามารถแต่งประโยคได้ The first player นะครับ to finish ผู้เล่นที่เข้าถึงเส้นชัยนะครับ เป็นคนแรก is the winner จะกลายเป็นผู้ชนะนะครับ นี่คือคำแปล ดังนั้นนะครับมีช่องอยู่ทั้งหมด 12 15 ช่องนะครับ คุณครูจะเริ่ม แต่งเป็นประโยคคำตอบให้นะครับนะแต่งเป็นประโยคให้นะครับนะในแต่ละภาพ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างในการเล่นเกมได้นะครับ โดยเขียนหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 15 ไว้ให้นะครับ โดยในตัวอย่างนะครับเขาเขียนมา 1 ประโยคนั่นก็คือ เราก็เลียนแบบประโยคที่เขาแต่งมาให้นะครับนะ เขาแต่งมาประโยคแรกว่า I have got a newspaper นะครับ ฉันมีหนังสือพิมพ์ I am going to put it ฉันจะนะครับ be going to ให้แปลว่าจะนะครับนะ ฉันจะ put it ก็คือจะนำหนังสือพิมพ์นั้นนะครับ in the paper tin paper bin โทษทีครับ นำไปทิ้งที่ในถังขยะที่เขามีไว้สำหรับ ทิ้งกระดาษนะครับ เพราะถังขยะมีอยู่ 4 ใบนะครับนะใบนี้ให้ใส่อะไรครับ ใส่ cans ใส่กระป๋องนะครับ ใบนี้ให้ใส่อะไรครับ ใส่ bottles นะครับ ใส่ขวดต่างๆ ใบนี้ให้ใส่ papers นะครับ ให้ใส่ขยะที่เป็นกระดาษ และใบนี้ให้ใส่ clothes นะครับ ให้ใส่ ขยะที่เป็นเสื้อผ้านะครับจำพวกเสื้อผ้ามี 4 ใบ ดังนั้นมาข้อที่ 1 กันเลยนะครับผมเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ดังนั้นก็ I have got cans นะครับ ฉันมีกระป๋องอยู่หลายใบนะครับ เติม s ให้ใช้ประโยคว่า I'm going to นะครับ ฉันจะ put them นะครับนะ ตรงนี้ขยะกระป๋องหลายชิ้นต้องใส่เป็น them นะครับ อย่าใส่เป็น it in the cans bin นะครับ ก็คือในถังขยะที่มีไว้สำหรับทิ้งกระป๋อง ข้อที่ 2 เป็นรูปหนังสือพิมพ์นะครับ ก็ I have got a newspaper. I am going to put it in the paper bin นะครับ paper bin นะครับตัวทีนะครับ ฉันมีหนังสือพิมพ์อยู่หนึ่งฉบับนะครับ ฉันจะนำมันไปทิ้งในถังขยะที่มีไว้สำหรับทิ้งกระดาษ ภาพที่ 3 นะครับ a glass bottle นะครับ glass bottle ก็คือขวดแก้วนะครับนะหนึ่งใบ ฉันมีขวดแก้วหนึ่งใบนะครับ ฉันจะนำมันไปทิ้งในถังขยะที่สำหรับทิ้งขวดนะครับ ภาพที่ 4 นะครับ ผมมีเสื้อเชิ้ตอยู่หนึ่งตัว เสื้อไม่ใช่เสื้อเชิ้ตกับเสื้อยืดครับ I have got a T-shirt นะครับ ฉันมีเสื้อยืดอยู่หนึ่งตัวนะครับนะ I am going to put it in the clothes bin นะครับ ในถังขยะที่มีไว้สำหรับทิ้งเสื้อผ้า ภาพที่ 5 นะครับ มีขวดพลาสติกอยู่ 3 ใบนะครับ นี่ภาพที่ 5 ขวดพลาสติกนะครับนะ I have got three plastic bottles นะครับนะ มีขวดพลาสติกอยู่ 3 ใบ ดังนั้น I am going to put them นะครับนะ อย่า put it ตรงนี้ต้อง put them in the bottle bin นะครับ เอาไปใส่ในถังขยะที่สำหรับทิ้งขวด I have got a can of spray paint นะครับ แปลว่าฉันมีกระป๋องสีสเปรย์สเปรย์สเปรย์อยู่หนึ่งสีหนึ่งกระป๋องนะครับนะ a can of spray paint ดังนั้น I am going to put it in the can bin นะครับ ฉันจะนำไปทิ้งในถังขยะที่มีไว้สำหรับทิ้งกระป๋อง ตรงนี้คุณครูดูเป็นภาพของกระป๋องสีสเปรย์นะครับนะภาพที่ 5 ถ้าเกิดว่าเป็นกระป๋องของอย่างอื่น นักเรียนก็เขียนตามที่นักเรียนมองเห็นก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ให้เป็นกระป๋องก็แล้วกันนะครับ อย่าเป็นเสื้อผ้านะครับนะเพราะภาพที่ 6 นี้เป็นกระป๋อง ภาพที่ 7 นะครับ I have got a hat นะครับ ฉันมีหมวกอยู่หนึ่งใบนะครับ I am going to put it in the clothes bin นะครับนำไปใส่ถังขยะสำหรับไว้ทิ้งเสื้อผ้านะครับ เพราะหมวกนั้นทำมาจากผ้านะครับ ข้อที่ 8 ครับ I have got a can of thinner นะครับ คุณครูถือว่าเป็นกระป๋องทินเนอร์ในการใช้เวลาทาสีนะครับนะถ้านักเรียนดูเป็นกระป๋องอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นะ หรือเป็นกระป๋องกาวก็ได้นะครับนะ กาวไว้ทารองเท้าไว้ทาอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่ 8 ก็เลย I am going to put it in the can bins นะครับนะ ข้อที่ 9 ก็ I have got a drawing book นะครับ มีสมุดวาดเขียนนะครับ หรือภาพระบายสีอะไรก็ประมาณนั้นนะครับนะ แล้วแต่นักเรียนจะเขียนคำศัพท์ I'm going to put it in the paper bin นะครับ ใส่ในถังขยะที่ไว้ทิ้งกระดาษ I have got a coat นะครับ มีเสื้อโค้ทอยู่หนึ่งตัว หรือเสื้อกันหนาวหนึ่งตัวนะครับ I'm going to put it in the clothes bin นะครับ I have got a clothes bag นะครับ มีถุงผ้านะครับนะ หรือจะดูเป็นถุงพลาสติกก็ หรือแบบเป็นถุงกระดาษนะครับตัวทีก็ไม่ใช่ถุงพลาสติก เป็นถุงกระดาษก็ใส่เป็น paper bag นะครับนะ แล้วแต่นักเรียนจะใช้ I'm going to put it in the clothes bin นะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ใส่ในถังขยะที่เป็นเสื้อผ้านะครับ I have got paper นะครับ ฉันมีกระดาษนะครับ I'm going to put it in the paper bin นะครับ ภาพ 13 นะครับ มีขวดเป็นขวดแก้วนะครับนะ three bottle C glass bottle นะครับ ขวดแก้ว 3 ใบ ดังนั้น I'm going to put them นะครับนะ in the bottle bins ภาพ 14 นะครับ มีเสื้อทีเชิ้ตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเสื้อยืดนั่นเองนะครับ I'm going to put it in the clothes bin นะครับ ในถังที่ไว้ทิ้งเสื้อผ้า และภาพสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือคุณครูดูเป็นหนังสือเรียนก็แล้วกันนะครับนะ นักเรียนจะตอบเป็น magazine เป็นวารสารก็ได้นะครับ textbook นะครับ แปลว่าหนังสือเรียนนะครับนะ I have got a textbook นะครับ ฉันมีหนังสือเรียนอยู่หนึ่งเล่ม I'm going to put it in the paper bin ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือเสียแล้วชำรุดแล้วนะครับ หรือเก่าแก่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลย I am going to put it in the paper bin นะครับ ฉันเลยนำไปทิ้งในถังขยะที่มีไว้สำหรับทิ้งกระดาษ โอเคไหมครับ นี่คือการเล่นเกมนะครับ นักเรียนเล่นเกมเดินไปลงในช่องไหนก็ให้แต่งประโยคตามตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์แต่งให้เป็นตัวอย่างนะครับผม และแล้วก็จบหน้า 73
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.